วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ สิมารีวิวเสื้อโปโลให้เบิ่งกันเนาะค่ะ ของหน่วยงาน CG ค่ะ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเนาะทั่วประเทศเลยค่ะวันนี้เอาเสื้อโปโลมาให้เบิ่งอีกแล้วค่ะเนาะโปโลค่ะอันนี้สั่งทำมาพิเศษเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าคนเก่าคนเดิมอุ้ยน่ารักมากลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้เนาะอ่าสั่งเสื้อสีชมพูมาค่ะ วันนี้เนาะสีชมพูแล้วก็สีส้มแล้วก็สีเขียวหยกนะคะ วันนี้สามสีสิเอาเสื้อมาให้เบิ่งมือละสามสีหกสีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกค้าลูกค้าคนเดียวนะคะ สั่งเข้ามาอันนี้เป็นของอ่า CG ค่ะเนาะ CG ผู้ดูแลคนป่วยเนาะทีมทีมผู้ดูแลคนป่วยค่ะ แล้วสั่งเข้ามาเสื้อโปโลค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ ชมพูนะคะ มีปักปลายแขนด้วยนะ ปักชื่อปลายแขนแล้วก็ปักชื่อใต้โลโก้ด้วยค่ะอันนี้เนาะอันนี้เป็นสีชมพูค่ะมาให้ชมเนาะอันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ผู้หญิงนะคะ หน้าอก สามสิบแปดถึง สามสิบแปดถึงสี่สิบ ใส่ได้ ส่วนนี้เป็นสีส้มค่ะ ส้มก็สวยนะคะ เราจะเลือกสีปัก สีปักที่มันดูเด่นนะคะ ให้เข้ากับตัวเสื้อเนาะ ให้ดูเด่นแต่ละสีนะคะ จะเลือกสีปักให้ให้ตัดกับตัวเสื้อเพื่อความโดดเด่นของโลโก้ขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นสีเขียวหยกค่ะ เขียวหยกนี่ก็สวยนะคะ อันนี้เขียวหยกค่ะ อันนี้เป็นทรงผู้หญิงทั้งสามตัวเลยนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ผู้หญิงหน้าอก สามสิบแปดถึงสี่สิบ ใส่ได้ค่ะเนาะกำลังสวยผู้หญิงก็จะทรงสลิมเข้ารูปนะคะ เดี๋ยวจะใส่หุ่นให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงปักปลายแขนตรงไหนเนาะทั้งสามสีเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ